สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ เช้านี้เจอกันที่ พระพุทธรูปเขาชีจันทร์ครับแม่แม่ครับตรงนี้นะครับ พาคุณแม่ควานนะครับ มาตัดอาหารไปให้สองสาวนะครับ นี่คืออะไรครับแม่ควานครับ
วัชพืชค่ะพืชคุม
วัชพืชนะครับ พืชคุมนะฮะ นี่ครับ เปลี่ยนอาหารครับแม่แม่มีหญ้ามีหญ้าอ่า ขนนะฮะแกลมด้วยนะฮะ โอ้โห สวยๆครับแม่แม่ครับ น้ำหมอกก็จะเยอะๆนะฮะ แต่ทางเข้ายากมากครับ นึกว่าจะเข้ามาไม่ได้ซะแล้วนะฮะ
เปลี่ยนอาหารให้ลูกสาวค่ะ เอามีความพูดความ
โอเคครับ งามๆครับแม่ๆครับงามๆครับ
นี่เขาเรียกว่าเปิดก่อนนะคะพี่พี่ขาเปิด เปิดเป็นช่องทางนะคะ ใช่ไหมคะพ่อควาน
ครับมาอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ควรไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะไม่ควรครับคือเอากว้างประมาณนี้ก็พอครับ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ อย่าสวยๆครับแม่แม่ครับพร้อมเสิร์ฟสองสาวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แข็งแรงมากครับแม่ควาน เพื่อลูกสาวครับแม่บอกว่า สู้ได้ตลอดนะฮะ หนึ่งสองสามสี่มัดครับแม่แม่ครับ เปลี่ยนอาหารครับ
เอาตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึง
อาหารเยอะครับขอให้ขยันหานะครับ ไม่ขยันก็ไม่มีอะไรนะครับ
ขอตรงนี้แป๊บนึงเนาะ ขอตรงนี้ที่มันมีแต่พืชคุมแป๊บนึง
เอาเลยครับ
จะได้เอาไปใส่ที่
ถ้าไม่ขยันก็ ก็ไม่มีครับไม่มีให้สองสาวกินนะฮะ ถึงไกลขนาดไหนก็ต้องมาครับแม่ๆครับ ต้องขอบคุณแม่ๆนะครับที่คอย อ่าสนับสนุนนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับที่ช่วยอุดหนุนลอตโต้นะครับอุดหนุนผลไม้นะครับ ในทุกๆอาทิตย์นะครับขอให้พ่อควานแม่ควานนะฮะได้เติมน้ำมันนะฮะ มาหาอาหารให้สองสาวนะครับ ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ แม่ควานเห็นสวยๆไม่ได้ครับไม่ไม่รู้จักพอนะฮะ เต็มแล้วนะครับแม่ๆครับ นี่ครับวิธีถากนะฮะ ใช้เคี้ยวนะครับแล้วก็ใส่ด้ามยาวๆนะฮะ บางทีก็โดนขาตัวเองบ้างนะฮะ <laughs> แม่ควรนะครับ โดนหัวเข่าเยอะนะครับหน้าแข้งเยอะนะฮะ ฟันเตลิดนะครับเพราะเคี้ยวคมมากนะฮะ พาสองสาวมาสำรวจพื้นที่ครับ หลังจากที่นะฮะ ทางสวนนะครับได้ นี่ครับทำความสะอาดนะฮะตัดต้นไม้นะฮะเดี๋ยวก็จะรอ ทำความสะอาดนะครับ เลยพาสองสาวมา <laughs> เดินสำรวจครับสำรวจสวนครับจะจำทางเดินได้หรือเปล่านะฮะ ไปครับแม่ๆครับ ไปออกกำลังกายกันนะฮะ <coughs> ดูครับ ยุงไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ พอต้นไม้ออกเยอะนะครับยุงก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ ยังละพี่วัด ป้าป้าป้าบัฒนาตยาเด้อลูก คุณนาตยาเอิญหรอคุณ มามามานาตยาวะมา ไปลูกไปไป สำรวจครับสำรวจ ถนนก็เริ่มแห้งแล้วครับแม่ๆครับเพราะว่าเขาโดนแสงแดดนะฮะเขาโดนเป็นที่โล่งแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าหายใจหายใจอิ่มกว่าเดิมครับ นี่ก็ยังรกอยู่นะฮะเดี๋ยวแมคโคร ครับแมคโครจะมาครับ <coughs> นาตยาเอินแล้ว มามาพะนะวะ ไปพี่วาดไปไป ไปนาตยาอยากไปกินยาแล้ว เร็วไปเร็ว ท่านบ่นอ อ่างท่านบ่นอ ออกกำลังกายครับ พาสองสาวมาออกกำลังกายครับ ดีใจสิลูก มึงเสียงครับ <laughs> ดีใจครับ เป็นดีใจครับแม่แม่ โอ้ยอย่างเร็วเนาะ ไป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  ศาสนามาเร็ว น้องไปแล้วครับ ที่เก่าครับ เออ ปูนสิบห้าลุเด้นั่น กินลูกเข่งครับแม่แม่ อืมนาตนาเห็นน้องกินกินน้ำนองครับ นี่ครับ ช้างเขาเขาอยู่ด้วยกันนะครับ บางเชือกไม่เคยกินนะฮะพอเชือกหนึ่งกินก็จะกินด้วยกันนะฮะ บางเชือกก็ไม่ไม่ไม่รู้จักกินนะฮะว่าอะไรกินได้นะครับเราจะประมาณนี้ครับ พอได้อยู่ด้วยกันแล้วตัวหนึ่งกินนะฮะ หรือว่าเชือกหนึ่งครับกินก็เชือกหนึ่งก็จะกินด้วยนะฮะ <coughs> ดูครับ เขาจะล้วงกินอะไร โอ้ เอาเครือตำนิ่นมาหอดแล้วลูก ป่ากล้วยสวยมากครับ พูนพูนพูน โอ้หน่วยบักเข่ง หน่วยบักเข่งสุกเบิดแล้วครับแม่แม่ครับ แสบบ่ ฮะ มวนบ่ลูกเดี๋ยวออกมาข้างนอกมวนบ่ นาตยามวนบ่ มีแต่งหน้าแต่งตาให้นะฮะ <laughs> เขียนคิ้วเขียนตาให้นะครับ อะไรหรอก อืมบ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาของเพิ่นลูกบ่เอา พูนถอยไปถอยไปเออคนเก่ง อืม มันจะสมอำลำดีเนาะ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะฮะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ จากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ นะครับให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บจะได้ความไข่ยามีเด้อครับเด้อ